สวัสดีทุกคนครับ เมื่อ episode ที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจอะไรพวกนี้ไปนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะขออยู่ในธีมนี้อีกสักหนึ่งตอนนะฮะ พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจแย่ๆของคนเรานี่นะครับ เออเขาบอกว่ามันมีสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะที่เป็นสาเหตุสำคัญทีเดียวนะ ที่ทำให้คนเราเนี่ยตัดสินใจได้แย่นะครับ เอ่อสาเหตุที่ว่านี่ก็คือว่า มนุษย์เราเนี่ยบางทีเราตัดสินใจแย่เพราะว่า เอ่อเราเราประเมินนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผิดจากความเป็นจริงไปเยอะมากนะครับ ตัวอย่างคืออะไรนะครับตัวอย่างก็เช่นนะครับจริงๆแล้วคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับจะจะมีความคิดว่าโอกาสที่เราจะไปขึ้นเครื่องบินคือโดยสารทางเครื่องบินเนี่ยแล้วก็เครื่องบินตกแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเอ่อทุกคนน่ะมักจะประเมิน probability อันเนี้ยสูงเกินจริงนะเอ่อเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยเป็นการเดินทางที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับคือสูงมากกว่าการโดยสารรถยนต์ไม่รู้ต้องกี่เท่าอ่ะนะฮะจริงๆรู้นะจริงๆรู้ว่ากี่เท่านะครับสถาบันเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยเขาเคยประเมินออกมานะครับว่าโอกาสที่ทุกคนนะฮะจะโดยสารรถยนต์เนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยนะครับคือใช้รถยนต์ในการเดินทางตลอดชีวิตเนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะถูกชนแล้วก็ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสนะนะฮะจะมีโอกาสประมาณหนึ่งต่อหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับอันนี้หมายถึงว่าตลอดชีวิตเลยนะทุกคนแบบเลือกที่จะใช้รถยนต์ในชีวิตเนี้ยเอ่อแล้วก็ใช้มันอยู่ตลอดชีวิตเนี่ยโอกาสที่คุณจะบาดเจ็บสาหัสนะจากการจากจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยจะเท่ากับประมาณหนึ่งต่อหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับอุบัติเหตุทางเครื่องบินนะครับอันนี้เป็นสถิติที่ทำโดย ไอ เอ ที เอ นะฮะเขาบอกว่าโอกาสที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะเสียชีวิตนะครับจากการขึ้นเครื่องบินนี่นะครับ เอ่อจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบให้มันเป็น Apple to Apple กับไอ้ที่ป๊อปของไอ้รถยนต์ตะกี้เนี้ยก็คือจะประมาณได้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นเครื่องบินทุกวันนะ โอกาสที่คุณจะตายเพราะว่าเครื่องบินตกตายเนี่ย คุณจะต้อง ขึ้นเครื่องบินทุกวันเนี่ยติดต่อกันราวๆ หนึ่งหมื่น ปีนะฮะ คุณถึงจะ คุณถึงจะมีโอกาสตายเพราะเครื่องบินตกน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะโดยตัวเลขโดยสถิติแล้วเนี่ย อุบัติเหตุทางเครื่องบินเนี่ยมันน้อยกว่ารถยนต์มากๆเลย แต่ถ้าถามทุกคนน่ะความรู้สึกอะว่า เราเรากลัวเราเวลาเราขึ้นเครื่องบินน่ะเรากลัวว่าเครื่องบินเราเครื่องบินจะตกแล้วเราจะตายเนี่ยเปรียบเทียบกับ วันนี้เราออกไปนอกบ้านน่ะแล้วเราขึ้นรถอ่ะ แล้วเราคิดว่าเราจะตายเพราะว่ารถคันนี้มันชนเนี่ย คุณคิดว่าอะไรมากกว่ากันนะฮะ บอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่า กลัวจะเครื่องบินตกและตายมากกว่านะฮะ ไอการที่เราประเมินเอ่อความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆผิดไปเยอะเนี่ยนะครับ มันก็แน่นอนแหละมันก็จะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยผิดพลาดอยู่เสมอนะครับเราก็มักจะเลือกช้อยที่แย่ๆในชีวิตอยู่เสมอเนาะ เอ่อ อย่างตัวอย่างอะไรที่ตรงกันข้ามกับเรื่องนี้ ก็คือเรื่องหวยครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่อะมักจะ ประเมินโอกาสที่ตัวเองจะถูกรางวัลไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งก็ได้รางวัลเลขท้ายสองตัวก็ได้ สูงเกินความเป็นจริงไปเยอะมาก มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามันเรารู้สึกดึงดูดนะที่อยากจะซื้อหวยนะครับ ถ้าคนเราเอ่อเข้าใจจริงๆว่าโอกาสที่จะถูก หวยนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวที่มันเท่ากับหนึ่งต่อร้อยเนี่ย นะ มันจริงๆแล้วมันยากขนาดไหนเนี่ยเราจะไม่อยากเล่นหวยเลยนะฮะ จริงๆแล้วผมว่าลองเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็ได้นะ เอ่อ อย่างเอาคุณไม่ต้องเล่นหวยก็ได้คุณเล่นพนันบอลหรือพนันมวยก็ได้อะ เพราะว่าไอ้พนันบอลกับมวยเนี่ยจริงๆมันก็ทายให้ถูกอยู่แค่สองอย่างเนอะไม่แพ้ก็ชนะใช่ไหมหรืออย่างมากก็มีเสมอเอาเป็นว่าทายให้ถูกแล้วกันว่าแพ้หรือชนะจริงๆแล้วอย่างนั้นน่ะโอกาส มันมันก็แค่หนึ่งต่อสองเองเนอะ แค่นั้นน่ะมันยังมีคนเจ๊งเยอะมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนี่ยไม่ต้องคิดถึงเลยว่าโอกาสที่คุณจะได้เนี่ยมันจะน้อยขนาดไหนนะครับแล้วยิ่งรางวัลที่หนึ่งนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลยว่าหนึ่งต่อ ยี่สิบล้านหรือสิบล้านหรือหนึ่งต่อล้านเนี่ย ไอโอกาสที่ว่าเนี่ยไอตัวเลขที่เราฟังดูเฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันน้อยขนาดไหนนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเวลาที่กองสลากอะนะครับหรือว่าเจ้าของลอตโต้อะเขาอยากจะเพิ่มยอดขายเขาให้มันมากขึ้นเนี่ย เทคแท็กติกง่ายๆเลยนะก็คือการเพิ่ม ขนาดของรางวัลที่หนึ่งอ่ะให้มันเยอะขึ้นนะฮะ โดยที่อาจจะเอารางวัลของรางวัลเล็กๆอ่ะมากองรวมกันแล้วก็มามาโปะให้กับรางวัลที่หนึ่งให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่ายิ่ง ยิ่งคนได้ยินว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะมันจ่ายเยอะขนาดไหนอ่ะอย่างเช่นแบบลอตโต้ของรัฐมิชิแกนป่ะที่มันจ่ายเป็นหมื่นล้านอ่ะ เราก็ยิ่งอยากเล่นเราก็ยิ่งอยากซื้อเท่านั้นนะครับ ทั้งทั้งที่โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันน้อยมากอ่ะนะฮะ แล้วยิ่งเขาเอารางวัลเอาเงินรางวัลไปกองรวมกันกับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งคนเดียวเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ โปรไฟล์ของการที่เราจะได้รางวัลเนี่ยมันยิ่งแย่ลงไปอีกอ่ะแต่ว่านั่นน่ะมันกลับทำให้ คนอยากซื้อหุ้นอยากซื้อหวยมากขึ้นนะครับ นั่นก็มาจากการที่เรา เราไม่เข้าใจจริงๆอ่ะว่าหนึ่งต่อล้านเนี่ยมันน้อยขนาดไหนนั่นเองนะฮะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อป๊อปอีกอันนึงนะที่คนเราก็ ผิดก็เข้าใจผิดเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมเอามาพูดเนี่ยมันดีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมแบบ ไม่ได้ช่วยรัฐรณรงค์นู่นนี่นั่นเลยนะฮะ ก็คือว่าเออ เราแต่ก่อนนี้มันจะมีแคมเปญเจ็ดวันอันตรายช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะประกาศช่วงปีใหม่ก็จะประกาศทุกวันเลยว่าโอ้ยวันนี้กี่ศพแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหวันนี้เป็นร้อยศพเลยอะไรเงี้ยดูแล้วมันเยอะเหลือเกินเนาะ โอ้โหเนี่ยคนเราแบบไปฆ่ากันตายหรือว่าไปมีอุบัติเหตุอะไรตายเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยแต่ว่าเนี่ยแค่แบบ วันปีใหม่วันเดียวอ่ะวันหนึ่งอ่ะมีคนตายเป็นร้อยศพเลยนะมันเยอะมากเลยอะไรเงี้ย มันดูแบบมันดูเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเคยคำนวณนะว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ยคือผมเคยไปดูตัวเลขไงว่าเอ้ยตลอดทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย มันมีอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยกี่ครั้งเนาะแล้วผมก็ลองหารสามร้อยหกสิบห้าดูนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งวันเนี่ยมันมีอุบัติเหตุกี่ครั้งนะ แล้วผมก็พบว่าจริงๆแล้วช่วงเจ็ดวันอันตรายอ่ะ ตัวเลขมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งวันของทั้งปีเนี่ย ก็คือประมาณแค่สองเท่าเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าในช่วงเจ็ดวันอันตรายที่มีคนตายเยอะขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆอ่ะ จริงๆแล้วควรคุณคุณควรจะรู้สึก วิตกกังวลหรือรู้สึกแย่ขนาดนั้นเนี่ยทุกวันเลยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เลยมันก็คือเหมือนกันทุกวันนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนั้นนะมันเยอะขึ้นนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคนที่ตายบนถนนทุกวันนี้มันมีเยอะมากนะครับ เอ่อมันมันเยอะมากจนกลายเป็นว่าเรารู้สึกเฉยๆกับมันไปแล้วอะ แต่เดี๋ยวผมจะขอวนกลับมาคุยถึงเรื่องตัวอย่างนี้อีกเนาะเพราะมันมีประเด็นอีกนะแต่ว่าขอข้ามไปอันต่อไปก่อนนะฮะ เอ่ออันนึงที่เป็นปัญหามากๆเลยนะก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย โลกของเราเนี่ยนะครับเคยมีคนที่ตายเพราะว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย น้อยมากนะครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับ คนที่ตายเพราะว่า สูดมลพิษน่ะแล้วเป็นมะเร็งน่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานถ่านหินนะครับหรือโรงงาน ก๊าซหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันปล่อยมลพิษออกมาแล้วทำให้คนตายอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะตามตัวเลขตามสถิติแล้วนี่นะครับ เอ่อคนที่ตายเพราะว่าโรงไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ย เอ่อต่อปีนะครับ มันมากกว่า คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมัน มันมากกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ แต่ว่าพอมีคนตายจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทีหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนเลยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยไอ้พลังงานอันนี้มันโคตรอันตรายเลยนะฮะ อันนี้มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันเนาะที่ทำให้บางทีเราเสียโอกาสไปเนาะ เอ่อแต่ว่าเรากลับทนได้กับไอ้ ไอ้โรงไฟฟ้าแบบเดิมที่มันเต็มไปด้วยคาร์บอนน่ะที่มันเต็มไปด้วยมลพิษอ่ะ แล้วคนมันก็ตายมากกว่าด้วยซ้ำอ่ะแต่เรากลับทนได้เรากลับไม่รู้สึกว่ามันอันตรายต้องกำจัดต้องทำต้องเลิกเดี๋ยวนี้อะไรขนาดนั้นแต่พอเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย เรากลับรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนมากเป็นหลายหลายเท่าเลยนะครับอันนี้มันก็เป็นความแปลกอย่างหนึ่งของมนุษย์ครับ แล้วก็ปัญหาสังคมอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นผลมาจากการประเมินป๊อปที่ผิดพลาดของมนุษย์อีกเหมือนกันนี่นะครับก็คือเรื่องของรถ รถยานยนต์ไร้คนขับนะฮะ เอิ่ม เขาทำตัวเลขสถิติออกมาแล้วนะครับเขาบอกว่า ยานยนต์ไร้คนขับเนี่ย จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน้อยกว่า มนุษย์ขับเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็คืออุบัติเหตุจะน้อยกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถที่มนุษย์ขับเนี่ยจริงๆเอาเข้าจริงๆนะมันไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าคนเมาก็เยอะเนาะคนหลับในก็เยอะนู่นนี่นั่นนะครับ หุ่นยนต์เนี่ยไม่ปฏิเสธนะว่ามันไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ มัน reliable มากกว่ามนุษย์ขับซะอีกนะฮะ ก็คือตัวเลขออกมาแล้วคือน้อยกว่ากันครึ่งๆแหละ แต่ว่าเราอ่ะยังมีความกังวลเยอะมากเลยว่า ถ้ารถ ยานยนต์ไร้คนขับมันออกมาวิ่งกันเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคนจะตายเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดมาจากเรื่องของสื่อมวลชนด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างรถ เอ วี ที่กำลัง test test กันอยู่ตอนนี้เนี่ย ผมว่าคนมันจ้องอยู่แล้วล่ะ ว่าถ้าสมมุติว่ามัน test แล้วมันเกิดอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียวเนี่ย สักหนึ่งเคสเนี่ยนะครับโอ้โห ทุกสำนักข่าวก็จะตีข่าวนี้นะครับ แบบหนักมากแบบ เหมือนเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากเลยในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกวันเนี่ยรถยนต์ที่มนุษย์ขับเนี่ยฆ่าคนเป็นพันเป็นหมื่นทุกวันนะฮะ แต่ว่าเรากลับเฉยๆ <laughs> นั่นแหละครับมันเป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งพฤติกรรมที่มันดูไม่มีเหตุผลอันนี้ของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่ เราประเมินป๊อปของเหตุการณ์แต่ละอย่างผิด ไปเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเรายังเหมือนสมองเราเนี่ยมันยังมีบั๊กอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ บั๊กที่ว่าเนี่ยก็คือว่านะครับ เรามักจะคิดว่า ตัวเราเองเนี่ยต้องการความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เอ่อมนุษย์เราหรือว่าสังคมมนุษย์เนี่ย เราไม่ได้อยู่กับความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ จริงๆแล้วเรามีการชั่งน้ำหนักเสมอนะ ว่าเอ่อไม่ว่าเราจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งในโลกนี้ที่มันอันตรายต่อเราเนี่ย เราจะชั่งน้ำหนักเสมอว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ benefit ที่เราได้จากมันน่ะเปรียบเทียบกับ โทษของมันอย่างเช่นทำให้คนตายเนี่ย เอ่อมันมากกว่ากันแล้วมันคุ้มพอที่เราจะใช้มันต่อไปไหมครับ เราจะไม่ได้คิดว่าอะไรก็ตามถ้ามันมีอันตรายแม้แต่นิดเดียวอย่างเช่นว่ามันทำให้คนตายแม้แต่คนหนึ่งอ่ะแล้วเราจะไม่ใช้เลยอ่ะ จริงๆอ่ะเราเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเราชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบแค่ เอ่อแค่แค่ benefit มันมากกว่า โทษน่ะเราก็ใช้มันแล้วนะซึ่ง มันอาจจะฟังดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่โหดร้ายหรือเปล่านะครับเราเป็นคนที่ไม่ได้เห็นใจคนส่วนหนึ่งที่ต้องตายหรือเปล่า และเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ย ต้องการความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกอย่างแต่ว่าในเชิงในทางพฤตินัยแล้วเนี่ยในทางพฤติกรรมแล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะฮะ จะยกตัวอย่างยังไงดีก็คือง่ายๆเลยอย่างเช่นนะครับ เอ่อ มีดบังตอหรือมีดมีดที่ใช้ทำกับข้าวเนี่ย มันฆ่าคนได้ไหม มันฆ่าคนได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เอ่อแล้วโอกาสที่ วันหนึ่งจะมีคนเอามีดบังตอเนี่ยไปฟันคนอื่นว่าอาจจะเป็นคู่อริอะไรอย่างเงี้ย มันมีไหมมันก็มีใช่ไหม อ่า แล้วถ้ามันในเมื่อมันมีอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ต้องการความปลอดภัยในสังคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วทำไมเรายังอนุญาตให้มีการใช้มีดบังตอทำครัวกันอยู่อ่ะทำไมเราไม่แบนแล้วก็เก็บให้หมดล่ะ ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่ามีดอ่ะถ้ามันมีอยู่ในสังคมอ่ะ มันมีโอกาสที่คนจะหยิบเอาไปฆ่ากันได้ แต่ว่าเรายังให้เรายังยอมใช้มันอยู่ทุกวันเรายังยอมให้มีการใช้มันอยู่เพราะว่า มันมีประโยชน์อย่างอื่นและประโยชน์อย่างนั้นน่ะมันเยอะมากจนเรายอมที่จะทำให้ทุกๆปีอ่ะ ต้องมีคนตายเพราะว่าถูกแทงนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์อ่ะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราอ่ะไปคิดว่าเราเป็นอีกแบบนึงนะฮะแล้วเราบางทีเราก็มาโวยวายนะครับ ในสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเราไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับเอ่อเหมือนเหมือนกันนะครับอย่างเช่น เอ่อ การ probability ที่คนเราจะถูก จะข้ามถนนแล้วเราจะถูกรถชนตายเนี่ย มันเท่ากับศูนย์ไหมมันไม่เท่านะต่อให้คุณพยายามตั้งใจข้ามถนนยังไงเนี่ยโอกาสที่คุณจะ ตายเพราะว่าถูกรถชนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับศูนย์ อยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ต้องการความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะ เราไม่อยากเห็นคนตายเพราะว่าถูกรถชนเลยแม้แต่คนเดียวในโลกนี้ ทำไมเรายังยอมให้มีการใช้รถใช้ถนน อยู่ในสังคมทุกวันนี้อยู่อะครับ แล้วถ้าไปดูสถิติเราก็จะเห็นว่าปีปีหนึ่งอ่ะมีคนเสียชีวิต บนท้องถนนเนี่ยเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นศพเลยนะ แต่ทำไมเราก็ยังยอมให้มีการใช้รถยนต์กันอยู่นะ แล้วแล้วทำไมเวลารถยนต์ เอ วี จะมาวิ่ง <laughs> พอมีคนตายหนึ่งเคสน่ะเราถึงจะเป็นจะตายเนาะหรือว่าถ้าโรงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันทำให้คนตายสักหนึ่งคนเนี่ยทำไมเราถึงรู้สึกจะเป็นจะตายแล้วเรารู้สึกว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือว่ารถยนต์ เอ วี เนี่ยมันเป็นภัยคุกคามมนุษย์ต้องกำจัดให้หมดต้องเลิกให้หมด ทำไมเราคิดอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยใช่ไหมฮะ สมัยก่อนตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกานะฮะ เอ่อมหาลัยผมเนี่ยมันอยู่แถวแถววอชิงตันดีซีนะครับซึ่ง เพลินผมก็แจ็คพอตมากเลยนะครับ ปีที่ผมไปเนี่ย มันมีเหตุการณ์น่ากลัวอันนึงนะครับก็คือว่ามันมีคน มันมีมันมีมันมันมีมันมีคนอยู่คนนึงอ่ะไม่รู้เขาคิดยังไงไม่รู้อ่ะ เขาเอาปืนไรเฟิลอ่ะไปซุ่มยิงคนนะครับ ตามท้องถนนน่ะ แล้วก็มีคนตายแบบ ทุกอาทิตย์เลยก็มีคนตายก็คือ sniper ถ้าใครยังจำได้นะมันจะมีข่าว sniper นะครับซึ่งผมอยู่ แถว ดี ซี ตอนนั้นแหละนะฮะ แล้ว ช่วงนั้นน่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่มันแปลกมากเลยก็คือว่า เอ่อเวลามองไปที่ถนนเนี่ย จากเดิมเนี่ยเราจะเคยเห็นคนเดินเดินอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าอาทิตย์ช่วงเดือนนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นใครเดินอยู่บนท้องถนนเลยเพราะว่าทุกคนกลัวกลัว sniper มากๆเลยอะแล้วเวลาผม ลงจากรถแล้วก็เดินไปสมมุติจะไปเดินเข้าตึกหรืออะไรเงี้ยผมก็จะมีความหลอนๆตลอดเลยว่าเฮ้ยแถวนี้มันมี sniper ฆาตกรคนนั้นน่ะมันซุ่มอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะเราเราไม่รู้ด้วยนะว่าเขา ว่าเขาวันนี้เขาจะไปซุ่มยิงคนที่ไหนเนาะแต่เราแค่รู้ว่าเขาอยู่แถวแถวดีซีนี่แหละเพราะว่ากี่ศพที่ตายเนี่ยก็คืออยู่แถวนี้หมดนะฮะ เราก็จะมีความแบบประสาทแดกมากอะฮะ แล้ว ผมก็คุยกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับซึ่ง เขาเป็นคนอิสราเอลอะ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วเขาก็บอกเลยว่า อืมเนี่ยเวลาออกจากบ้านน่ะไม่ต้องกลัว เลิกกลัวไปได้แล้วนะครับเพราะว่า สมัยตอนที่เขาอยู่ประเทศเขาอะ โอกาสที่มันจะมีระเบิดอ่ะมันมีทุกวันเนาะแล้วก็จะมีคนตายแบบทุกวันน่ะเพราะว่ามันมีการก่อการร้ายปาเลสไตน์ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าแรกๆอ่ะคนเราก็จะหลอนแล้วก็จะกลัวครับ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งอ่ะเราก็จะรู้ว่า เราจะกลัวไปทำถึงเราจะกลัวยังไงแต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปไง ทุกคนก็เลิกกลัวแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะเดินกันเฉยเลยเนาะโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นบั๊กของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่า ช่วงแรกๆอ่ะเราจะมีความประสาทแดกเยอะนะฮะแต่หลังๆอ่ะเราจะเริ่ม เอ่อเข้าใจความเป็นจริงได้ว่าชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปอ่ะเราไม่สามารถที่จะหลบอยู่ในบ้านไปตลอดชีวิตได้แม้แต่อันตรายขนาดไหนสุดท้ายเราก็ต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ดีและเราก็จะกล้าออกมาในที่สุดเนาะมันก็จะเป็นความไม่มีเหตุผลอีกเหมือนกันนะว่าทำไมตอนแรกๆอ่ะเราถึงกลัวแบบจะเป็นจะตายเลยเราไม่อยากจะมีป๊อปที่จะโดนยิงตายเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ตอนหลังทำไมเรากลับ รับได้ว่าเอ้ยโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันน้อยมากจนเรารู้สึกว่างั้นเราออกมาใช้ชีวิตเถอะอะไรเงี้ย คนเรามันจะเป็นมันจะมีอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับมันเป็น emotion มันเป็น สัญชาตญาณดิบที่มันฝังอยู่ในตัวเราอะแล้วมันทำให้เราไม่มีเหตุผลนะครับ แต่เราก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ หรือว่าตอนสมัยก่อนนะครับผมสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับที่ เขาจะเป็นคนที่แบบขี้วิตกกังวลนิดนึงเนาะ แล้วก็แบบเหมือนกับเราก็คุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยอาจจะรู้สึกรีแลกซ์พอที่จะ คุยเรื่องที่อยู่ในหัวเขาให้ผมฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าด้วยกันเนาะ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า เออเนี่ยนายนายเคยคิดไหมนายเคยมีความคิดในหัวไหมว่า เออถ้าสมมุติว่าเราเราเราอยู่ในรถไฟฟ้าที่มันกำลังวิ่งด้วยความเร็วแบบนี้แล้วมันเกิดมีก้อนหินหรือว่ามีกรวดอะไร มันวางอยู่ที่รางอ่ะแล้วรถมันวิ่งผ่านพอดีอ่ะ ไอ้ ก้อนหินนั้นอ่ะมันก็อาจจะถูกรถหนีบแล้วก็ทำให้กระเด็นออกมาเหมือนเป็นกระสุนน่ะเหมือนพุ่งใส่เราอ่ะแล้วเราก็อาจจะยืนอยู่ตรงวิถี วิถีกระสุนของก้อนหินนั้นพอดีแล้วเราก็อาจจะตายก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เคยเคยรู้สึกกลัวอะไรแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ฟังแล้วผมก็งงๆแล้วผมก็บอกว่าผมไม่เคยคิดอะไรแบบนี้ในหัวเลยไม่ได้คิดเลยนะฮะ แต่ว่า เรื่องนี้มันคืออะไรก็คือว่าที่จริงแล้วอะ จริงๆโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันมันมันไม่เคยเท่ากับศูนย์หรอก ถ้าเราคิดว่าอะไรมันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละเนาะ แต่ว่าในการใช้ชีวิตจริงๆของมนุษย์เราอ่ะเราเราคิดแบบนั้นไหม ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราตายได้แม้แต่นิดเดียวอ่ะแล้วเราก็จะไม่กล้าไม่กลัวไม่กลัวที่จะไม่ทำไม่ทำอะไรเลยขนาดนั้นไหมอ่ะ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันในแบบที่ความเสี่ยงที่เราจะตายเพราะ เจออะไรรอบๆข้างเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เท่ากับศูนย์เสมอ แต่เราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเราอ่ะชั่งน้ำหนักเสมอครับว่า benefit กับ cost อ่ะอะไรมันมีมากกว่ากันแล้วถ้า benefit มันมีมากพออ่ะ เราสามารถที่จะรับ cost นั้นได้เสมอไม่ว่า cost นั้นอ่ะมันจะดูเลวร้ายขนาดไหนอ่ะแต่ว่า เราอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะ เราใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่แต่เราไปคิดว่า เฮ้ยมาตรฐานความปลอดภัยมันต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าไม่เอารถเอ่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่เอาอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยคือมันพูดตรงๆเลยก็คือว่ามันงี่เง่าเหมือนกันแหละนะฮะไอ้ความคิดแบบเนี้ยนะฮะมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับ หรือถ้าจะพูดถึงเรื่องเร็วๆนี้เลยเนาะที่เป็นเรื่องประสาทแดกของคนอีกเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการ ไม่กล้าฉีดวัคซีนโควิดนะฮะเพราะว่ากลัวว่าจะแพ้วัคซีนตายใช่ไหมครับ เอ่อทุกคนน่ะประเมินว่าโอกาสที่ตัวเองไปฉีดวัคซีนแล้วจะตายเพราะว่าแพ้วัคซีนเนี่ยมี สูงเกินกว่าความเป็นจริงของมันไปเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างตัวเลขที่เขาทำสถิติออกมาเนี่ย วัคซีนหลายๆยี่ห้อเลยก็คือว่าโอกาสที่คุณจะแพ้วัคซีนเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งต่อแสนหนึ่งต่อหลายแสนนะครับ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดีนะฮะ เอ่อ ซึ่งมันไม่ make sense เพราะอะไรนะครับ คุณอ่าอย่างอย่างแรกเลยก็คือว่าเอ้ย โอกาสหนึ่งต่อแสนเนี่ยมันยากขนาดหนึ่งต่อหลายแสนเนี่ยมันยากขนาดเอ่อถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ แล้วปกติอ่ะแค่แบบพนันบอลพนันมวยหนึ่งต่อสองเองอ่ะคุณยังไม่ถูกเลยนะฮะและไอ้หนึ่งต่อล้านอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะมันน้อยขนาดไหนนะมันน้อยจนจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะยอมรับมันได้ไง แล้วก็ที่จริงแล้วอ่ะ ยาทุกชนิดที่คนเรากินอยู่ทุกวันแม้แต่พาราเซตามอลอ่ะ มันก็มีคนที่แพ้อยู่นะครับแล้วปีปีหนึ่งมันก็มีคนที่แพ้อยู่เยอะด้วยนะครับ แล้วยาหลายๆตัวที่เราใช้กันยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีป๊อปที่คนจะแพ้แล้วตายเนี่ย มากกว่าไอ้วัคซีนโควิดซะอีกเนาะแต่เราก็ยังใช้กันอยู่แล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้คุกคามสังคมนะที่เรายังใช้แอสไพรินเรายังใช้ พาราเซตามอลแต่ว่าไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยทำไมเราถึง บ้าจี้กับมันขนาดนั้นน่ะก็เป็นอะไรที่ไม่มีเหตุผลอีกเหมือนกันเนาะ